หนุ่มขับเก๋งชนซาเล้งหน้ามหาวิทยาลัยย่านรังสิตก่อนรถหมุนเสยดที่จอดข้างทางเสียหายกว่า สิบ คันคุณตาวัย เจ็ดสิบ ปีขับซาเล้งเจ็บสาหัสเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาล เมื่อเวลา ห้านาฬิกาวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม หกแปด ร้อยตำรวจโท ภานุวิทย์ เจริญทรัพย์ร้อยเวรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรคูคตได้รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งชนรถยนต์หลายคันบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีศูนย์รังสิตตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี ที่เกิดเหตุพบรถซาเล้งสภาพพังยับอยู่บริเวณกลางถนนมีนายทองสุขทองฉันอายุ เจ็ดสิบ ปี เป็นผู้ขับขี่ได้บาดเจ็บสาหัสกู้ชีพได้นำตัวส่งโรงพยาบาลประชาธิปัตย์ห่างกันประมาณ ยี่สิบ เมตรพบรถเก๋งยี่ห้อมาสด้าสามทะเบียนกรุงเทพมหานครสภาพด้านหน้าพังยับเยินมีนายปฏิภาณสงวนนามสกุลอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเป็นผู้ขับขี่ยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ ใกล้กันพบรถยนต์นั่งส่วนบุคคลได้รับความเสียหายจำนวน สี่ คันเป็นรถฮอนด้าซีวิกมีรอยบุบที่บริเวณด้านท้ายกันชน และด้านข้าง รถ Mercedes-Benz มีร่องรอยการชนบริเวณด้านท้ายรถยนต์ Lexus สภาพด้านข้างพังยับเยิน และ Toyota Yaris A ถีบด้านท้ายสภาพพังยับล้อหลุดส่วนบริเวณด้านหน้าถูกชนอัดก๊อปปี้กับรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่บริเวณด้านข้างถนนเป็นแนวยาวเสียหายกว่า สิบ คัน นายปฏิภาณเล่าว่าตนเองมาหาเพื่อนที่หอพักในมหาวิทยาลัยย่านเมืองเอก และกำลังเดินทางกลับหอพักของตนเองแถวคลองหลวงตนขับรถมาเลนขวาถึงที่เกิดเหตุไม่ทันเห็นรถซาเล้งเนื่องจากถนนมืดจึงชนเข้าอย่างเต็มแรงจากนั้นรถตะเนิงได้หมุนไปกระแทกเฉี่ยวชนกับรถที่จอดอยู่บริเวณด้านข้างทำให้เกิดความเสียหายเบื้องต้นร้อยตำรวจโทภานุวิทย์เจริญทรัพย์ร้อยเวรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรคูคตได้นำตัวผู้ขับขี่ไปสอบปากคำที่สถานีตำรวจภูธรคูคต และได้ถ่ายภาพที่เกิดเหตุเอาไว้เป็นหลักฐาน จากนั้นให้คู่กรณีทุกคน ดำเนินการเรียกบริษัทประกันภัยของตนเองมา เพื่อประเมินความเสียหายที่เกิดขึ้นในครั้งนี้